สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ สถานที่แห่งนี้ก็คือ รอยพระพุทธบาทจำลอง นะอยู่ที่วัด พระพุทธบาทดงงู นะฮะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะฮะอยู่ พื้นที่ของอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ซึ่งก็เป็นวัด อีกหนึ่งวัดนะฮะที่ เป็น จุดที่นักท่องเที่ยวก็จะแวะเวียนเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะรอยพระพุทธบาทนะแล้วก็ มาทำบุญ ที่นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นมณฑปนะฮะที่จัดสร้างขึ้นมาสำหรับเอาไว้ประดิษฐาน รอยพระพุทธบาทจำลองนะฮะซึ่งวันนี้ผมได้เข้าไปกราบ หลวงพ่อนะฮะซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้นะฮะท่านบอกว่าได้นำ พระพุทธบาทจำลอง นะฮะ มาจาก จังหวัดสระบุรีนะฮะ ซึ่งก็ เป็น รอยพระพุทธบาทจำลองที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะฮะซึ่งผมก็ได้ สวดมนต์ไหว้ ขอพรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกหนึ่ง สถานที่สำคัญนะของอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ใครที่มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติของที่นี่ก็ แวะมาไหว้นะฮะรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่วัด พระพุทธบาทดงงูแห่งนี้ กันได้นะฮะ ดูจาก รอยพระพุทธบาทจำลองนะฮะก็ มีความสวยงามวิจิตรมากเลยนะฮะ ผมเองก็ มีความเชื่อมีความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทนะฮะเรารำลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะซึ่งเราใช้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจได้นะฮะเวลาที่เรามากราบไหว้บูชานะเราก็น้อมรำลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระศาสดาของเรานะฮะ ก็จะได้เป็นสิริมงคลแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะเราก็เป็นชาวพุทธที่จะต้องปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะสิ่งนี้ก็ ไม่ควรที่จะลืมนะหลักธรรมสำคัญก็มีหลายอย่างนะที่ บัญญัติเอาไว้ให้ชาวพุทธของเราได้ปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึง การ หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งมวลนะฮะ วันนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะที่ผมพาท่านผู้ชมมา เปลี่ยนบรรยากาศนะฮะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้ก็คือวัดพระพุทธบาทดงงูจังหวัดพิษณุโลกครับสำหรับวันนี้จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ